สบายดีและสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อจ้ามื้อนี้น้องโตเกียวเนาะสิไปรับเครื่องที่ว่า เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นส่งเครื่องมาให้เนาะพี่น้องเนาะแบบเพิ่นสั่งกันสั่นให้นะพี่น้องกับไมค์เนาะและมื้อนี้น้องโตเกียวสิไปรับเครื่อง แล้วบัดนี้เพิ่นให้เอารถไปเช็คนำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ารถบ่ค่อยดีพี่น้อง และเพราะว่าระยะทางแต่บ้านมาหาในเมืองนี่ก็ประมาณยี่สิบกิโลเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ายี่สิบกิโลเนาะพี่น้องเนาะแบบเราเดินทางเข้าไปในเมืองนะพี่น้องประมาณนั้นเนาะก็ไกลเติบพี่น้อง บัดนี้เนาะหลังจากที่เราไปรับเครื่องแล้วไปเช็ครถแล้ว เราได้กันสั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิไปรีวิวเมืองเซโนให้เบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นแนวใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้าพี่น้องไปเลยจ้า
ตอนนี้เราก็เข้ามาฮอดหม้องขายปิ้งไก่แล้วเนาะพี่น้องนี่ มีหลายร้านเลยพี่น้อง นี่แม่นบ่อนขายปิ้งไก่เซโนเนาะพี่น้อง ปิ้งไก่เซโนถือว่าเป็นอาหารประจำท้องถิ่นของเซโนเลยพี่น้อง เป็นจุดศูนย์กลางเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าออกไปทาง หน้าตลาดเช้าเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้น้องโตเกียวบ่ได้เข้าตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง เราก็สิขับรถขึ้นไปเทิงทางนี้เลยเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็ไปทางตลาดแลงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตอนนี้เราก็ยังอยู่อั่นหน้าตลาดเช้าอยู่เนาะ เราสิกลายไปอีกจักหน่อยพู้นแหละพี่น้อง ตลาดเช้าที่ว่าน่ะก็คือตลาดเช้าเซโนเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านเพิ่นก็ยังบ่รู้ว่าตลาดอั่นอยู่เซโนน่ะเอิ้นว่าตลาดหยังพี่น้อง เอิ้นว่าตลาดเช้าเซโนเด้อพี่น้อง วันนี้เราก็เดะอันนี้เป็นศูนย์ยูนิเทลเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทางซ้ายมือต่อหน้านี่ก็แม่นปั๊มน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ายมือนี้ ขวามือนี้ก็แม่นปั๊มน้ำมันอีกเนาะพี่น้อง ปั๊มน้ำมันนี้มีครบเลยเนาะพี่น้องเนาะ ที่กายมาเมื่อกี้นี้ก็แม่นบ่อนร้านขายซุ้มไก่เนาะนี่พี่น้อง มีหลายร้านเลยเนาะ นี่แล้วก็มีละมีอั่นร้านล้างรถ ร้านล้างอัดฉีด มีร้านออกกำลังกายเนาะ แล้วก็ขับขึ้นไปอีกนี่ก็ใกล้สิฮอดอันแถวตลาดแลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แถวนี้รถหลายแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารถจักติดเนาะแถวนี้พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องทางขวามือนี่ก็แม่นโรงหนังเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ว่างมีรถจอดอยู่นี่ โรงหนังเก่าแต่สมัยแต่กี้พู้นแหละเนาะ น้องโตเกียวลืมถ่ายเอาเนาะพี่น้อง ร้านสีแดงนี่ก็เป็นร้านอันโรงสวดจำเนาะพี่น้องเปิดใหม่ เดี๋ยวนี้มีร้านเปิดใหม่หลายหลายพี่น้องอยู่ในเซโนเฮาเนาะ ต่อหน้านี่ก็ว่างรถจอดรถจักรจอดนี่ก็สิเป็นร้านขายเสื้อผ้าวัยรุ่นเนาะพี่น้อง ขึ้นไปทางนี้อีกก็สิแม่นสิฮอดวงเวียนตลาดแลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ขวามือนี้ก็แม่นร้านแบบมินิมาร์ทเนาะพี่น้องว่ามีรถจักรจอดนี่เนาะ เป็นคือแบบเซเว่นนั่นแหละพี่น้องมินิมาร์ท อันนี้ก็แม่นวงเวียนเนาะพี่น้อง วงเวียนตลาดแลงเนาะพี่น้อง คันแม่นซื้อขึ้นไปเลยก็แม่นตลาดแลงเนาะ แต่ว่าเรานี่สิเลี้ยวลงมาซ้ายมือนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยวมาเลย แล้วก็กลับคืนบัดนี้พี่น้อง แต่กี้มันมีไฟแดงเนาะพี่น้อง แต่ว่าแต่กี้น่ะบ่ได้มีวงเวียนอันนี้ แล้วมีไฟแดงพี่น้อง บัดนี้มีวงเวียนแล้วบ่มีไฟแดงพี่น้อง พี่น้องเราก็กลับลงบัดนี้พี่น้องนี่ ฝนก็ใกล้สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย เว้าบ่ทันขาดคำเนาะพี่น้อง ฝนตกลงมาแล้ว เม็ดบักใหญ่พี่น้อง บักเจ็บๆพี่น้องถึกหน้า บัดกายมาหน่อยหนึ่งว่างนี่ผัดบ่มีผลพี่น้อง บ่น่าเชื่อเนาะ บ่มีผลเลย <laughs> บาดนี้เราก็สิไปเอาขาตั้งกล้องกันสั่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนเรากายมาหาร้านยังบ่เปิดเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เลยยังบ่ได้กันสั่น ตอนนี้เราก็มาฮอดร้านแล้วเนาะ นี่ นี่ก็คือร้านที่อันกันสั่นเราสิมารับกันสั่นหั้นเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังรับเครื่องเนาะพี่น้อง กำลังเบิ่งชื่อว่าแม่นชื่อเราบ่ นี่เนาะ เอาลงมาแล้วเราก็สิแกะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องว่ามันใช้ได้หรือบ่เนาะ เจ้าของร้านเพิ่นว่าถ้าแบบเครื่องมาแล้วใช้บ่ได้แล้วเพิ่นสิเคลมให้เนาะพี่น้อง เราก็ต้องลองเปิดเบิ่งก่อนเนาะว่ามันใช้ได้หรือบ่ นี่เนาะ ในนี่คือหน้าตาของไมค์ ไมค์ของเราพี่น้อง เราสิฉีดสเปรย์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้ฝนตกเนาะพี่น้อง เราก็เลยนั่งเซาอยู่หน้าร้านนี้ก่อนเนาะพี่น้อง นี่เนาะ เรายังบ่ได้กินข้าวเลยเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้กินข้าวเช้า ก็เลยให้น้องน้อยไปซื้ออ่าขนมมากินเนาะพี่น้อง เพราะว่าฝนตก เราย้านเครื่องเปียกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าย้านกันสั่นมันถูกฝนนะพี่น้อง เราก็เลยนั่งท่าอยู่นี่ก่อน ไมค์นี่เราก็ได้ลองเปิดแล้วเนาะพี่น้อง มันเป็นสีฟ้าแล้วเนาะพี่น้อง แสดงว่ามันใช้ได้เนาะ ทำอิฐน้องโตเกียวก็ว่าสิใช้เลยเนาะพี่น้องกันสั่นแล้วก็ไมค์เนาะ อันเนื่องจากว่าฝนตกแน่แล้วก็เรายังใช้บ่เป็นแน่เนาะพี่น้องเนาะ เราก็เลยต้องอันเอาไว้ก่อน เอาไว้เมื่อเบิ่งวิธีใช้อยู่เรือนเนาะพี่น้อง ใส่กล่องไว้คือเก่า กันสั่นนี่เพิ่นรับประกันหนึ่งปีเนาะพี่น้อง เพิ่นมีใบอันนำใช้ให้เนาะ แล้วก็มีใบรับประกันให้พร้อมพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็เซาแล้วเนาะพี่น้อง เรากำลังสิข้ามทางเนาะ ข้ามทางไปร้านเช็กรถบัดนี้เนาะพี่น้อง ฝนตกเช้าแล้วเย็นเย็นพี่น้อง มื้อนี้อันน้องน้อยเป็นคนขับรถเนาะพี่น้องมื้อนี้ นี่ ตอนนี้เราก็มาฮอดร้านแปลงรถแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นขายรถแล้วก็แปลงรถนำเนาะพี่น้อง นี่น้องน้อยอันนี้ เขาเจ้าถามว่าเฮ็ดหยังหั้นนะพี่น้อง เราก็เลยว่ามาเช็กรถเนาะว่ามันเป็นหยังแหน่ เพิ่นก็เอาลงไปเบิ่งให้ เพิ่นก็ติดเบิ่งเนาะพี่น้อง รถเราก็ซื้อหลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่า หกเจ็ดปีแล้วก็เราก็บ่รู้ว่ามันแบบต้องเปลี่ยนหยังแหน่นะพี่น้อง เราก็บ่รู้เนาะ เราเป็นผู้หญิงพี่น้อง มื้อนี้เราก็เลย อั่น มี เอฟ ซี เพิ่นบอกให้มาเช็กรถแหน่ เราก็เลยมาเช็กรถเนาะพี่น้อง และเพิ่นว่าอันนั้นเนาะพี่น้อง น้ำมันเครื่องเพิ่นว่า น้ำมันเครื่อง อั่น มันเก่ามันบ่อันนั้นแล้วพี่น้อง เพิ่นก็เลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเอาน้ำมันเครื่องออกเนาะพี่น้อง เอาออกแล้วเพิ่นก็สิเอาอันลมอันนั้นมาเป่าให้มันออกเบิด แล้วเพิ่นจั่งเอาน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปเนาะ ตามที่น้องโตเกียวเบิ่งเนาะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็สิเอาอันหม้อกรองเนาะ หรือว่าแผ่นกรองหั้นนะพี่น้อง ออกมาไปเป่าให้เนาะ หรือว่าไปล้างให้หั้นแหละพี่น้อง เพิ่นกำลังสิเอาออกมาเนาะ นี่ เอาออกมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาหม้อกรองหรือว่าแผ่นกรองไปเป่าให้เนาะพี่น้อง ขี้ฝุ่นก็หลายหลายเพิ่นผู้ไปเป่าอยู่ส้นพู้นเนาะ บัดนี้เพิ่นก็สิเอาหม้อกรองมาใส่ให้บัดนี้พี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็เข่งเบรกให้เนาะพี่น้อง เข่งเบรกให้ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เพิ่นก็เอาน้ำมันเครื่องมาใส่โซ่รถให้เนาะพี่น้อง เพื่อให้มันหมอนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังเซ็ตหว่างอันเพิ่นจับอะเนาะ ราคาก็เพิ่นเอานำสามสิบพันกีบเนาะพี่น้อง เอาแต่ค่าน้ำมันเครื่องเนาะพี่น้อง คันเป็นเงินบาทก็หนึ่งร้อยบาทเนาะพี่น้องตอนนี้ บัดนี้เราก็สิออกเมือแล้วเนาะพี่น้อง สิออกเมือแล้ว อันนี้ก็แม่นคิวรถ อ่า เนาะพี่น้อง คิวรถไปดงเห็นไปสวรรค์เนาะพี่น้อง ฝนก็ยังตกอยู่เล็กน้อยเนาะ อันนี้ก็แม่นทางหน้านี่ก็ร้านขายโทรศัพท์ ร้านขายรถ ร้านขายคำพี่น้อง มีหลายร้าน มีหลายร้านพี่น้อง นี่อันนี้ร้านขายรถเด็กน้อยอันนี้พี่น้อง บัดนี้เราก็สิออกเมือเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือทางออกเมือ ทางขวามือเนาะ นี่มันสิเป็นร้านขายโทรศัพท์ แล้วก็ขายไดเนาะ ได ไดน้ำอะพี่น้อง หรือว่าปั๊มน้ำอะเนาะ อันนี้ก็ขายอุปกรณ์ก่อสร้าง ยับมานี่ก็สิเป็นร้านมังกี้เนาะ ร้านขายชานมไข่มุกพี่น้องนี่ แล้วก็หม้องนี้นี่ร้านเป็นร้านปิ้งไก่พี่น้องนี่ ขวามือนี่ก็แม่นร้านปิ้งไก่เนาะ แม่นเบิดเลยพี่น้องนี่ไปในนี่ ร้านปิ้งไก่เบิดเลยเนาะ นี่ ปิ้งไก่เซโนพี่น้อง ของฝากเนาะ ของ ของฝากเซโนก็ต้องแม่นปิ้งไก่เซโน เพราะว่าเป็นอาหารประจำท้องถิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิแม่น อ่า คิวรถเนาะพี่น้องนี่ นี่ ยับมาหน่อยหนึ่งนี่ก็แม่น นี่เนาะพี่น้อง มินิมาร์ทเนาะ หรือว่าเซเว่นนั่นแหละพี่น้องนี่ เซเว่นน้อยเนาะ วันนี้เราก็สิออกเมือแล้วพี่น้อง ทางก็ขรุขระแหน่พี่น้องแถวนี้เนาะ อันกันสั่นน่ะก็ยังบ่ได้ใช้ได้พี่น้อง เพราะว่าเรายังใช้บ่เป็น
ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเราสิเบิ่งอ่าวิธีใช้มันนำหลังเนาะพี่น้องทำอิดว่าอั่นสิแกะกล่องออกมาแล้วลองใช้เบิ่งเลยเนาะ ลองถ่ายเบิ่งเลยแหละ รีวิวออกมาเลย แล้วบัดนี้ยังเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง ยังใช้บ่เป็นเนาะ รุ่นนี้แหละ แล้วก็ไมค์เนาะพี่น้องเนาะไมค์ก็ยังใช้บ่เป็นคือกันเนาะเพราะว่าเรายังบ่เคยมีเนาะพี่น้องเนาะก็ก่อนอื่นหมดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อจ้า เอฟ ซี อ่าทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นสนับสนุนมาพี่น้องก็คือเพิ่นนั้น สั่งอันนี้ให้เลยเนาะกันสั่นกับ ไมค์ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าน้องโตเกียวได้มาน้องโตเกียวก็สิใช้ให้คุ้มค่าที่สุดพี่น้อง และรักษาให้ดีๆเลยพี่น้องเพื่อให้ใช้ได้ดนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วน้องโตเกียวก็สิพยายามเฮ็ดคลิป ออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อให้น้องโตเกียวมื้อเช้า ขอให้เงินไหลเข้าแน่นอั่งกระเป๋า อายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโนเด้อจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย